มีกล้องวงจรปิดที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตนะ ในพื้นที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ยังใช้งานได้ ไม่ต้องเดินสายไฟหรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอีกต่อไป ซื้อกลับบ้านแล้วแค่กดปุ่มเปิดเครื่อง หยิบมือถือออกมาแค่สแกนก็เชื่อมต่อได้ทันที แขวนไว้ตรงไหนก็สามารถเฝ้าดูได้ ไม่ต้องจ้างใครสามารถทำเองได้ง่ายๆ เลนส์ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ขยายดูได้ คนและวัตถุในระยะไกลก็มองเห็นชัดเจน แม้ว่าคุณจะอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ เปิดมือถือดูภาพจากกล้องวงจรปิดได้ตลอดเวลา การดูภาพระยะไกลไม่มีข้อจำกัดเรื่องระยะทาง มีแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ในตัว เพียงแค่มีแสงก็สามารถชาร์จได้อัตโนมัติ ชาร์จครั้งเดียว ถึงแม้ฝนตกไม่มีแสงแดด ก็ยังใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 30 วัน เมื่อมีผู้ต้องสงสัยปรากฏในเขตการตรวจจับ จะมีระบบติดตามพร้อมเสียงเตือน เดินไปทางไหนก็จะตามไปทางนั้น คุณกำลังทำอะไรอยู่ เมื่อพบพฤติกรรมที่เป็นอันตราย ยังสามารถพูดผ่านมือถือเพื่อหยุดพฤติกรรมนั้นได้จากระยะไกล ในตอนกลางคืนก็ยังเป็นภาพสีใบหน้าชัดเจน ทะเบียนรถก็ชัดเจนมาก ยังรองรับการแชร์ให้กับมือถือหลายเครื่อง วางไว้นอกบ้านตลอดทั้งปีก็ยังกันน้ำกันฝน มีหน่วยความจำภายในขนาดใหญ่ ดูย้อนหลังฟรีบนมือถือได้ตลอดเวลา วันนี้โรงงานผลิตกล้องวงจรปิดพลังงานแสงอาทิตย์ขายตรง หนึ่งตัวก็ส่งฟรีถึงบ้าน สนับสนุนการคืนสินค้าโดยไม่มีเหตุผลภายใน 7 วัน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ